สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระเกตุนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระเกตุจะทำการยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ดาวพระเกตุเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวพระเกตุเป็นดาวของคุณงามความดี และเป็นดาวที่จะมาช่วยกระตุ้น ช่วยเร่งนะคะ เมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดก็จะกระตุ้นที่ภพนั้นเรือนนั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นดาวความคิดความอ่านด้วยนะคะ และการโคจรมาของดาวพระเกตุในครั้งนี้ ได้มาเจอกันกับดาวมฤตยู เราจะมาเช็คกันเลยนะคะว่าจะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีเมษในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ดาวพระเกตุได้ยกเข้าสู่ราศีเมษนั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนลาภะของคุณนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนดีๆแบบนี้ มีโอกาสเกิดมหาโชคมหาเฮงกับตัวคุณอย่างแน่นอน และก็ต้องบอกกันตามตรงเลยว่าดาวพระเกตุอยู่ร่วมกันกับดาวมฤตยูที่เรือนลาภะค่ะ เมื่อได้มาแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียออกไป หรือได้มามันได้มาแบบไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยนะคะ ในดีมีเสียปะปนกันไป ในเสียก็มีดีปะปนกันไปเช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีมิถุนอย่าพยายามคาดหวังกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปในช่วงนี้นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอโชคขอพรได้เป็นจังหวะที่คุณจะทำบุญขึ้นนะคะทำบุญขึ้นในที่นี้เนี่ยทำคุณกับคนก็ขึ้นเช่นเดียวกันนะ ขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณเคยช่วยเหลือเขาก็ให้การตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างที่สมัยบอกไปรวมถึงในช่วงนี้ มีลางสังหรณ์ดีลางสังหรณ์แม่นค่ะให้คุณหมั่นทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนแบบนี้จะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณนะคะเป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้เข้าใกล้ศาสนาได้เข้าใกล้ธรรมะหรือศาสนพิธีงานบุญต่างๆงานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่หรือแม้แต่กระทั่งงานศพก็ตามแต่นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ข้องเกี่ยวกับงานเหล่านี้ด้วยมีลาภผลทางการเงินมีการจัดการเกี่ยวกับมรดกมีการจัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์บางคนได้สร้างบ้านโอนบ้านจดจำนองบ้านขายบ้านซื้อบ้านแบบนี้ก็ได้หรือขายรถซื้อรถซ่อมรถ maintenance รถที่ดินคอนโดประมาณนี้ค่ะที่มันเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ของคุณนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนคะในจังหวะที่ดาวมาอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้คุณจะได้ของฝากมีคนซื้อของมาให้คุณมีคนเอาของขวัญมาให้คุณอาจจะไม่ใช่ของขวัญอาจจะเป็นของกินของใช้ก็ได้มีคนเอาของมาฝากประมาณนี้ค่ะแต่มันจะเป็นลักษณะที่ว่าของเหล่านั้นคุณอาจจะไม่ได้ใช้เองคุณอาจจะให้คนอื่นต่อหรือของเหล่านั้นคุณอาจจะไม่ได้มันมันอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณนะเอาส่งให้ญาติใช้ต่อส่งให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ต่อหรืออาจจะเป็นของที่ไม่ได้ตรงกับตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้ามันตรงใจคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่มีคนมาขอคุณไปใช้อย่างเช่นบุตรหลานของคุณเห็นแล้วอยากได้ขอไปใช้หน่อยประมาณนี้เป็นลักษณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวมิถุนนะเป็นจังหวะที่คุณจะได้ศึกษาศาสตร์ใหม่ๆค่ะอาจจะข้องเกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับศาสตร์แปลกๆศาสตร์ที่ไม่ค่อยมีใครเขาสนใจกันประมาณนี้นะแต่ชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้องค์ความรู้ใหม่ๆได้พัฒนางานเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นมีความมั่นคงทางจิตใจมากยิ่งขึ้นใครที่มีลูกน้องใครที่มีบริวารนะคะลูกน้องบริวารของคุณเขาก็จะให้ความเคารพให้ความยำเกรงต่อคุณค่ะใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะคะคุณก็จะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาติดต่อซื้อขายค่ะส่วนใครที่เป็นบริวารใครที่เป็นพนักงานนะคะคุณก็จะได้รับโอกาสดีๆจากคนที่เป็นหัวหน้างานคุณคุณจะได้รับโอกาสดีๆจากคนที่อยู่เอ่อเป็นผู้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะคนที่เขาดูแลคุณอยู่ประมาณนี้ค่ะถือว่าเป็นมุมที่ดีนะคะจะมีลาภผลทางการงานและมีลาภผลทางการเงินงานใดที่ข้องเกี่ยวกับทางไกลหรือการต่างประเทศจะมีมุมที่ดีเข้ามาช่วงที่ ดาวพระเกตุนะคะในช่วงที่ดาวพระเกตุโคจรเข้าเรือนลาภะแบบนี้เนี่ยหลายๆคนมองว่าโอกาสดีๆมันอาจจะเริ่มเข้ามาค่ะแน่นอนมันเป็นอย่างนั้นแต่ในจังหวะที่มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นอาจจะมีคนที่คิดไม่ดีกับคุณมีคนที่มองไม่ดีต่อคุณมีคนเอาเรื่องราวของคุณไปติฉินนินทา มีคนพูดถึงคุณใน เอ่อ ลับหลังไม่ดีประมาณนี้ค่ะ หรือว่าเขาอาจจะทำเป็นพูดดีกับคุณแต่ลึกๆแล้วไม่ได้คิดดีกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่สมัยบอกไปย้ำกันอีกทีหนึ่งในดีมีเสียและในเสียก็มีดี เพราะฉะนั้นจะต้องแยกแยะให้ออกอะไรที่เกิดขึ้นกับเราในจังหวะนี้อย่าไปยึดติดมากจะดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากความรู้ความสามารถของตัวเอง ได้เงินจากความเสน่หา ได้เงินจากเพศตรงข้าม ได้เงินจากคนรักคู่รัก หยิบจับอะไรในช่วงนี้ก่อเกิดลาภผลทางการเงินที่ดีมีเกณฑ์ราบรื่นค่ะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือรายจ่ายค่อนข้างเยอะ ได้มาก็ต้องจ่ายออกไป ได้มาก็มีเหตุที่จะต้องจ่าย ได้มาก็มีเรื่องจุกจิกที่จะต้องใช้ ใช้จ่ายไปกับครอบครัว ใช้จ่ายไปกับคุณพ่อคุณแม่ ใช้จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพ ใช้จ่ายไปกับเรื่องของบ้านรถที่ดินแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้คุณก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วยนะคะ และไม่พอเท่านั้นช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณ เอ่อ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องของการเงินการทอง เขาอาจจะมาขอหยิบยืมก็ได้ อันนี้ต้องพิจารณาเอาเองนะ ดูเครดิตของเขาเอาเองนะ ว่าคุณจะให้เขายืมหรือไม่ให้เขายืมนะคะ ตรงนี้สมัยไม่สามารถที่จะช่วยคุณตัดสินใจได้นะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะ อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของความดัน สายตา ระบบเลือด ระบบโลหิตต่างๆ ช่องปากช่องท้องนะคะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ ท่านใดที่ยังโสดอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่มีบุญวาสนาร่วมกันนะ เหมือนกับว่าเป็นลักษณะที่พอคุณทำความรู้จักกับคนนี้ไปไม่นาน แต่รู้สึกเหมือนสนิทสนมกันจังเลย เหมือนรู้จักกันมานานจังเลย เหมือนมีความคุ้นชินกันเข้าใจกันจังเลยประมาณนี้ค่ะ อารมณ์มันจะเป็นลักษณะนั้น ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ คุณจะโฟกัสไปที่เรื่องของการสร้างฐานะ สร้างความมั่นคง แต่อย่ากกดดันตัวเองจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะก่อเกิดเป็นความทุกข์นั่นเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ